ครับ สวัสดีครับ พี่น้องไทยลาว พี่น้องไทอีสานทุกคนนะครับ มื้อนี้ลุงชันก็สิมาเว้าถึงเพลงของน้องธิดาลาวศรีวิไลครับ ที่เป็นเพลงสืบสานตำนานแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ มื้อนี้ก็สิ้นสุดการรอคอยนะครับ ได้รับแจ้งจากอาจารย์โน่ครับ เจ้าของห้องอัดนะครับ เพิ่นก็ได้แจ้งมาว่า เพลงสืบสานตำนานแม่ฮันนี่ของน้องธิดาลาวนั้นเฮ็ดมาสเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหกเพลง พร้อมที่สิปล่อยเพลงลงสู่ยูทูบแล้วครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้งหกเพลง บ่ว่าสิเป็นเพลงขอแล้วบ่แต่ง เพลงน้ำตาหล่นบนที่นอน สาวกาฬสินธุ์สิ้นหวัง สาวนาผลารัก วอนพี่มีรักเดียว ฝันรักฝันร้ายครับ ซึ่งทั้งหกเพลงนั้นก็ได้เฮ็ดมาสเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จสิ้นสมบูรณ์พร้อมที่สิปล่อยลงสู่โลกโซเชียลแล้วครับ ก็ได้รับข่าวจากพ่อภูแม่ผึ้งเนาะครับว่า เพลงทั้งหกเพลงนั้นสิปล่อยภายในมื้อเดียวเลยครับ สิปล่อยภายในมื้อเดียวในชั่วโมงเดียว คือว่าสิปล่อยลงทุก 10 นาทีครับ คือปล่อยเพลงนี้แล้วก็ 10 นาทีปล่อยอีกเพลงหนึ่ง 10 นาทีปล่อยเพลงหนึ่ง จนครบหกเพลงนะครับ ซึ่งมื้อและเวลาที่สิปล่อยนั้น ได้ข่าวว่าก็คือหลังจากฉายหนังสั้นของบ้านศรีวิไลประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะครับ ก็คือมื้อนี้สิเป็นมื้อฉายหนังของบ้านศรีวิไลนะครับ เพิ่นสิฉายหนังสั้นมื้อนี้ เรื่องสำนึกรักบ้านเกิดตอนกตัญญู ที่สิฉายในมื้อนี้ก็เวลาก็ 2 ทุ่ม 29 นาทีนะครับ สำหรับเอฟซีผู้ใดบ่ทันได้ซื้อตั๋วนะครับ ก็ให้ไปติดต่อที่เพจภูศรีวิไลนะครับ ทักไปหลังบ้านเพิ่นนะครับ ก็ค่าตั๋วเข้าก็ 29 คะแนนเนาะครับ ต่อหนึ่งคนเนาะครับ ก็สิเข้าไปเบิ่งหนังเพิ่นนะครับ ที่ฉายใน 2 ทุ่ม 29 นาทีนะครับ ของมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ครับฉาย แล้วก็หลังจากฉายหนังก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะครับ ที่พ่อภูแจ้งว่าจะปล่อยเพลงสืบสานตำนานแม่ฮันนี่ของน้องธิดาลาวนี่ ทั้งหกเพลงนี่ ประมาณหลังจากฉายหนังอาทิตย์หนึ่ง สิปล่อยทีเดียวเลยครับ หกเพลง มื้อเดียว ชั่วโมงเดียวครับ ปล่อยทั้งหกเพลง 10 นาทีต่อเพลงครับ ที่สิปล่อยเพลงลงยูทูบ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ใหม่ๆนะครับ ว่าปกติเขาก็สิปล่อยซิงเกิลหนึ่งก็ปล่อยแค่เพลงเดียวลงไปครับ แค่เพลงเดียวก็ปล่อยไปเลยครับ แต่นี่ทางบ้านศรีวิไลปล่อยทีเดียวหกเพลงครับ ในชั่วโมงเดียว พี่น้องก็ รอติดตามเบิ่งครับ หลังจากมื้อนี้ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ เพราะว่ามื้อแลงสิฉายหนัง ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็สิปล่อยเนาะครับ ก็ FC ทุกท่านก็สามารถติดตามได้เนาะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ทางช่องพี่น้องไทอีสาน ช่องพี่น้องไทลาว กะสินำไตเติ้ลเพลงเนาะครับ มาให้พี่น้องได้ลองฟังเบิ่งทั้งหกเพลง ว่าสิเป็นจั่งใด ก่อนที่สิไปฟังเพลงจริงอีกในอีกอาทิตย์หน้าเนาะ เต็ม เพลงทั้งหกเพลงครับในอาทิตย์หน้า มื้อนี้ช่องพี่น้องไทอีสานกะ สิเอา ทั้งหมดหกเพลงนะครับ มาให้พี่น้องลองฟังเบิ่ง เพราะว่าก็ อาจารย์โน่เพิ่นก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะครับ เดี๋ยวพี่น้องลองฟังเบิ่งแล้วก็ติ
เลี้ยวเบิ่งหน้าของตัวในแฟน แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นหยังบ่แต่ง คอยเสาแรงเป็นหยังบ่มา คนหล่อคนลวง สั่ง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 เด้ผู้ชายทุกรายจังสิขอ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้น คนต้มเก่งหลาย ต้มโลดอาย คันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า
หม่องนี้ลองดีไซน์แบบใหม่มั้งครับ หม่องที่ลงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มนี่ก็ได้เอามาเริ่มตรงนี้เลยครับ
อายคงมีเจ้าของแล้วเจ้าของแล้วบ่หันตาเจ้ามาลำได้งานทำอยู่พุ่นคงลืมน้องผู้อยู่คอยจังแม่นเบาสู่ป้อยหัวอกพังดังปอก ดังปอกหัวอกพังดังปอก สาวชาวนาภาวะอาวรณ์ ลงหัวนอนภาวะทุกวัน หนีไกลตาจากนาเข้ากรุง ลงน้ำปรุงแสงสีละวันได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่น ได้ คิดถึงจนเป็นบ้า กลางคืนนอนภาวะ จนซึมเสือบ่มี สาง แม้แต่เดินแต่ยางก็ยังคิดหอดเจ้า ยามกินข้าวก็จมหา ละถึงอยู่คนละขอบฟ้า แต่ใจอยู่ติดกัน จิตกะสันนอนนึกเป็นห่วงหลาย จนว่า วน ละคิดหอดคุณโสธา หัวอกสาวเจ้าน่ารักจนฟ้า สลายลม ละยานแต่หวานเป็นของ ยานพี่มีคู่ไว้ สิทำให้ รักภาวะ สาวเจ้านา น้อง ยังคอยอา
ครับเป็นไดแน่ครับ หลังจากรับ ฟังเพลงทั้ง6เพลงของน้องธิดาลาวแล้ว พี่น้องมีความรู้สึกว่าจั่งใด เพลงเฮาม่วนบ่เนาะครับ แล้วก็ ว่าพี่น้องก็ลองติชมกันมาได้ครับ คอมเมนต์กันมาครับว่าเพลงเป็นจั่งใดแน่ ครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับมื้อนี้แลงนี้ ทางบ้านศรีวิไลมีฉายหนัง สั้นนะครับสำนึกรักบ้านเกิดตอนกตัญญู ค่าเข้าชมกะ29คะแนนนะครับ ติดต่อได้ที่เพจ ภูศรีวิไลนะครับ ทักไปหลังบ้านเพิ่นได้เลยนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ ช่องพี่น้องไทยอีสานก็ต้องขอลาไปก่อน อากาศก็หนาวแล้วก็ FC ทุกท่านก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับครับ สวัสดีครับ